สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพชรขับรถออกจากกรุงเทพค่ะ มุ่งหน้าสู่ทะเลค่ะ มาดูกันว่าเพชรไปทะเลที่ไหน ที่สามารถขับรถได้จากกรุงเทพ มาดูกันค่ะว่าเพชรจะไปไหน พัทยาค่ะ ประเทศไทยยังนิยมจ่ายเงินสด ค่าผ่านทางด่วน ค่ามอเตอร์เวย์ ค่าจอดรถค่ะ ยังไม่เป็นที่นิยมในการใช้บัตรของทางด่วนเพื่อสแกนขึ้นทอลเวย์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เหมือนอินโดนีเซียค่ะที่ควบคุมได้ 100% แล้ว ในเมืองจาการ์ตาค่ะ เพชรรับหน้าที่เป็นคนขับนะคะ ก็ใช้แรงงานคุณฝรั่งเป็นคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอค่ะ ตอนนี้เราจ่ายเงินด่านสุดท้ายของพัทยามาแล้วนะคะ เข้าเขตพัทยา
ถึงพัทยาแล้วค่ะ Welcome to พัทยา เพชรจะไปพัทยาเหนือก่อนนะคะ แล้วก็จะเลาะชายหาดไปพัทยากลาง พัทยาใต้ค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะพัทยาเพื่อนๆ เห็นแล้ว อยากไปถึงชายหาดไวๆค่ะ
พัทยารถติดค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดีใจกับเมืองพัทยาด้วยค่ะ การท่องเที่ยวกลับมาแล้ว มาเที่ยวทะเลไงมาเดินห้างค่ะเพื่อนๆ ฝรั่งร้องงอแงอยากได้รองเท้าแตะคู่ใหม่ค่ะ ก็เลยแวะเข้ามาโซนพัทยาเหนือก่อนนะคะโซน Terminal 21 ค่ะ แต่กว่าจะถึงได้ก็รถติดไฟแดงเนี้ยค่ะ 10-15 นาทีได้ค่ะ ก็ขออนุญาตเข้าห้องน้ำแล้วก็เช็คห้องน้ำของ Terminal 21 พัทยาไปด้วยเลยนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำผู้หญิงเป็นแบบนี้ค่ะ จุดที่2ที่เราจะเข้าไปก็คือโซนซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เอ๊ะ มาชายหาดมาทะเล เข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตทำไม ไปดูกันค่ะ And this one how much? 18? And because 29 นี่ 18.
This one better, huh?
18. ที่จอดรถที่ Terminal 21 พัทยาจอดรถฟรีค่ะเพื่อนๆ ไม่คิดค่าบริการ จุดเด่นจุด checkpoint ของ Terminal ก็คือเครื่องบินขวามือเนี้ยแหละค่ะเพื่อนๆ เพชรมาถึงก็เที่ยงตรงเป๊ะแดดสดใสสุดๆเลยค่ะ ไปค่ะเพชรจะไปเช็คอินโรงแรม
Oh, you have the holiday in or not? You have holiday in?
No, no.
No, I beach.
Yeah.
Music festival. Yeah, music.
Good to see that back, everyone, huh?
Hard rock.
Here, no umbrella, no nothing.
Yeah, I think government they set the some empty, some can rent.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me The rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ตอนนี้เพชรมาถึงพัทยาแล้วค่ะ เพชรลืมแว่นตาไว้ในห้องค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องปิดตาแล้วค่ะ แดดแรงมาก แต่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แสบตามากเลย ไม่ได้เอาแว่นตามาค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเดินกันใหม่ค่ะ ตอนนี้เพชรขออนุญาตไปพักผ่อนในห้องก่อนนะคะ แล้ว bye bye แดดร่มลมตกแล้วเพชรจะกลับมาอีกรอบนึงค่ะ bye bye ร้อนมาก ก็บอกให้ถอดรองเท้า